สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับ วันนี้เป็นอีกตอนครับที่ภูมิใจมากครับ ที่จะได้เล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังครับ วันนี้ครับกับการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายครับทั่วประเทศซึ่ง มีลูกค้าที่สนใจเปิดร้านเป็นตัวแทนจำหน่าย WinWinPool Shop ของเรานะครับ WinWinPool นะครับเครื่องหมายการค้าที่นะครับ ทุกคนรู้จักดีแล้วก็ให้ความไว้วางใจครับเกี่ยวกับสระว่ายน้ำต้อง WinWinPool นะครับ WinWinPool นะครับคนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำแบบครบวงจรมากที่สุดครับ ขายอุปกรณ์สระว่ายน้ำครับทุกอย่างเราใช้ความรู้ในการนำทางครับ วันนี้แต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายออกใบรับรองการเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งภาษาไทยและก็เป็นภาษาอังกฤษครับเป็นตัวแทนจำหน่ายจากเมืองร้อยเอ็ดครับบ้านเกิดผมเองนะครับใบรับรองการเป็นตัวแทนจำหน่ายให้ไว้เพื่อแสดงว่าบริษัท พี ยู Home and Pool พี ยู Home and Pool นะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง หมู่หก ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยคุณบัญชาขนานแข็ง คุณบัญชาขนานแข็งครับ เป็น เรื่องเนื้อเชื้อไขของคนร้อยเอ็ดครับเป็นบ้านเดียวกับผมนะ คุณบัญชาเป็นคนที่น่ารักมากครับ ผมปรีชาไว้วางใจคุณบัญชามากเพราะว่าเขานับถือผม ในการที่เรียกผมว่าเป็นอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับในการสร้างสระว่ายน้ำในการทำสระว่ายน้ำอย่างมืออาชีพครับ ปกติแกเป็นคนที่ รับงานสร้างบ้านอยู่แล้วนะครับมีงานเยอะนะครับทำงานดีอยู่แล้วลูกค้าโซนละแวกนั้นครับทั้งภาคอีสานก็ให้ความไว้วางใจอยู่แล้ว วันนี้ครับต้องการเพิ่มเติมวิชาความรู้ในเรื่องการสร้างสระว่ายน้ำผมประสิทธิ์วิชาประสาทวิชาให้นะครับ เต็มที่ไม่มีกัก ประกอบกับด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทครับจนเป็นระดับมืออาชีพนะครับในราคาที่พิเศษสุดคุ้มสไตล์แบบ WinWinPool ของเรา วันนี้ครับถึงได้รับความไว้วางใจนะครับได้รับใบอนุญาตครับใบ รับรองเป็นตัวแทนจำหน่ายภายใต้โลโก้ WinWinPool แบบนี้ครับ อย่างเป็นทางการครับลูกค้านะครับ โซนละแวกจังหวัดร้อยเอ็ดครับโซนใกล้เคียงนะครับติดต่อที่คุณบัญชาขนานแข็งได้เลยได้รับการแต่งตั้งใน นะครับเป็น dealer นะครับเกรด A เลย ง่ายๆครับลูกค้าทั่วประเทศถ้าต้องการที่จะเป็น เกรด A แบบอย่างนี้ครับในการเป็นตัวแทนจากผมปรีชาและทีมงาน WinWinPool นะ เงื่อนไขง่ายๆเท่านั้นเองครับใครก็ได้ที่เปิดเป็นนิติบุคคลครับเป็นบริษัทห้างร้านนะฮะ เพียงท่านสั่งซื้อสินค้า นะครับในราคาพิเศษอยู่แล้วเนี่ย ครบ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ท่านจะได้ สิทธิ์การเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับ จ่ายครั้งเดียวครับไม่ต้องมีรายปี ไม่ต้องมีค่าดำเนินการอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็ซื้อสินค้าในราคาที่พิเศษครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ WinWinPool ของเรากำหนดครับแต่แน่นอนครับราคาที่ได้รับนั้นเป็นราคาที่พิเศษกว่าราคาทั่วไปอยู่แล้วครับไปขายต่อได้กำไรดีๆแน่นอน ไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์ครับผมให้โลโก้นี้ไป นะครับถ้าแสนห้าแบบอย่างนี้ เป็น dealer เกรด A เลยครับเป็น dealer ชั้นที่ดีที่สุดของผมนะฮะแค่แสนห้าเท่านั้นเองนะไม่ต้องมีรายปีไม่ต้องมีค่าแรกเข้า ไม่ต้องมีค่าโปรโมทค่าดำเนินการ ที่เหลือทุกอย่างผมโปรโมทให้แบบนี้ครับแนะนำให้แบบนี้โซนละแวกนี้ครับต้องติดต่อที่ พี ยู Home and Pool โดยคุณบัญชาขนานแข็ง นี่คือ สาขาที่ร้อยเอ็ดครับ จังหวัดอื่นครับต้องการก็ติดต่อทีมงาน นะครับหลังร้านของเราได้เลยสมัครนะครับ add ไลน์เข้าไปที่ ไลน์นะครับ ไอ ดี at winwinpoolshop นะครับจะมีทีมงานให้คำปรึกษาครับถ้าท่านต้องการที่จะเปิดร้านจริงๆ พอเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่นะครับเราก็จะมีการ training ครับ ในการอบรมสัมมนาต่างๆวิชาความรู้ต่างๆที่จะต้องไป ค้นหาไม่มีที่สอนแล้วครับ มีที่นี่ที่เดียว WinWinPool Shop ของเรา เรามีห้องสัมมนาขนาดใหญ่ที่ training ได้ครั้งละ ห้าสิบหกสิบ คนนะครับเปิดรับ dealer ทั่วประเทศครับ ลองลงมาจากแสนห้าถ้าใครต้องการเป็น dealer ครับ เกรดระดับ B ลงมานะครับมีเงิน หนึ่งแสน บาทก็เป็น dealer เป็นตัวแทนจำหน่ายของพวกเราได้เงื่อนไขก็เช่นเดียวกันครับหลังจากที่ซื้อ หนึ่งแสน บาทครั้งเดียวนะครับก็เป็น dealer นะครับ ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ซื้อในราคาที่พิเศษ นะครับ แน่นอนแต่ว่าไม่ต้องครั้งต่อไปไม่ต้องซื้อถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรด A ก็ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องซื้อถึงแสนห้าก็ซื้อแล้วแต่จะซื้อนะครับตาม ปกติได้เลยแต่ที่สำคัญได้ราคาพิเศษ นะครับ ส่วน ถ้าหนึ่งแสนถ้าหลายคนที่ยังเป็นผู้รับเหมามือใหม่ๆยังไม่มีเงินทุนเยอะแล้วเปิดช่องทางให้การเป็น dealer นะครับเพียง ห้าหมื่น บาทก็เป็น dealer ของเราได้ครับ นะ หลังจากนั้นก็ซื้อไม่ถึง ห้าหมื่น ก็ได้ในราคาพิเศษมีสามเกรดนะครับนะ เกรด A ก็คือแสนห้านะครับเกรด B ก็คือหนึ่งแสนเกรด C ก็คือ ห้าหมื่น ก็เป็น dealer ของพวกเราได้วันนี้ครับ dealer เกรด A ครับ dealer ที่ ผมไว้วางใจนะครับให้เป็นตัวแทนจำหน่าย ที่สาขาร้อยเอ็ดคุณบัญชาขนานแข็งนะพวกเราทุกคนนะครับปรบมือให้คุณบัญชาขนานแข็งครับที่เรียนรู้วิชาสระว่ายน้ำนะครับ จนเป็นมืออาชีพแล้วก็ได้รับลายเซ็นการการันตีผลงานแล้วก็ฝีมือจากผมปรีชาว่านี่คือระดับมืออาชีพแล้วพร้อมแล้วที่จะดูแลลูกค้าโซนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใกล้เคียงนะครับวันนี้ครับ มีเบอร์ติดต่อคุณบัญชาขนานแข็งขึ้นให้ด้วยครับ จะได้ดูแลลูกค้าโซนละแวกนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดวันนี้ครับผมปรีชาและทีมงาน WinWinPool เปิดรับลูกค้านะครับทั่วประเทศที่ต้องการเปิดร้านนะครับช็อปหน้าร้านครับ ถ้าเป็นเกรด A ครับเราจะมี shelf นะครับใส่สินค้าด้วยนะครับถ้าเป็นเกรดอื่นๆก็ อาจจะมีนะครับใบอนุญาตแบบนี้พร้อมทั้งโลโก้แบบอย่างนี้ครับที่เป็นป้ายสติกเกอร์ให้นะครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเกรดไหนก็แล้วแต่เราคือครอบครัวเดียวกัน WinWinPool เวลาที่หลังจากซื้อหลังจากเปิดร้านแล้วเรียบร้อยได้ในราคาพิเศษในราคาเดียวกันนะครับ ซึ่งพิเศษกว่าการขายหน้าร้านมีกำไรนะครับถ้าเราจะขายราคาเดียวกับในหน้าเว็บไซต์ของ WinWinPool Shop ก็ยังได้ได้กำไรอีกเยอะครับ วันนี้ผมเปิดโอกาสให้ทุกคนครับชื่อเสียงที่ผมสร้างมายาวนานมากนะครับด้วยความรู้ความสามารถด้วยความทุ่มเทผมนะครับยินดีที่จะมอบให้ทุกท่าน นะครับไปบริหารจัดการนะครับแต่ต้อง นะครับมีความมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็ดูแลลูกค้าทั่วประเทศให้ดีที่สุดนี่คือนะครับพันธสัญญาของเราวันนี้เราจะเติบโตไปด้วยกันครับ ถ้าใครสนใจการเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่าลืมครับติดต่อที่ทีมงานของเราได้เลยวันนี้ผมปรีชานะครับต้องจากลาไปก่อนขอบคุณนะครับคุณบัญชาขนานแข็งตัวแทนนะครับจากร้อยเอ็ดขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วันนี้ต้องจากลาไปก่อนสวัสดีครับ